สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ แม่แมวก็ มานี่มาเน้นทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ ยอมมาหาแล้วนะคะ คลอดอีกไหมนี่ มีลูกหรือเปล่าในพุงนี้ มายายจับดูก่อนดิ มีลูกหรือเปล่านี่ น่าจะหมดแล้วนะคะ ท้องลูกแค่สองตัวเหรอ มีลูกแค่สองตัวทุกคน ตายไปตัวหนึ่งเหลืออยู่ตัวหนึ่ง ตอนนี้นะคะดิฉันก็เอากระมัง เห็นไหมคะ เดี๋ยวซูมให้ดู เอากระมังแล้วก็ เอาน้ำเอาอาหารไปตั้งไว้ให้ตรงนู้น ลูกเขาก็อยู่ข้างในนะคะ ดิฉันไม่อยากเข้าไปกวนลูกเขานะคะ เพราะว่า กลัวเขาจะเอาลูกไปที่อื่นอีกนะคะ ก็เลยปล่อยให้อยู่ตรงนั้นนะคะ น่ารักนะ ดิฉันก็ต้องดูจากการซูมเอานะคะ เข้าไปใกล้ๆเขาไม่ได้ พี่รู้น่ารักนี่พี่เมล็ดอ่ะ อืมแล้วก็นอนกอดลูกเขา มีลูกตัวเดียวค่ะทุกคน ดีเหมือนกันมีไม่เยอะ เขาคลอดออกมาสองตัวนะคะ ตัวหนึ่งตาย ก็เหลือตัวนี้ตัวเดียวขาวดำน่ารักมากเลย มีแค่สองตัวนะคะ ในท้องน่าจะไม่มีแล้วค่ะดิฉันจับจับดูมันไม่มีก้อนแล้วอะ แต่ท้องก็ยังป่องๆอยู่นะ แล้วแมวถ้าเขาสมมติเขาท้องอยู่ ถ้าเขาสมมุติว่าเขาคลอดมาแล้วสองตัว ถ้าสมมติในท้องมันมี เหลืออยู่อะ คลอดยังไม่หมดอะ เขาจะสามารถคลอดออกมาอีกใช่ไหมคะ หรือว่า ต้องต้องใช้เวลานานขนาดไหนกว่าเขาจะคลอดหมด เออ อันนี้ดิฉันก็ไม่รู้นะคะ ต้องไปถาม Google ก่อน ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะคลอดหมด ดิฉันก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่เห็นท้องเขาแฟบแล้วแต่ว่า เหมือนไม่มีอะไรแล้วอะในท้อง มันป่องๆแหละ แต่มันป่องแบบ ป่องท้องหย่อนๆอะ ไม่ไม่ใช่ป่องแบบเหมือนมีอะไรอยู่ข้างใน นี่ค่ะ เขาก็เที่ยวพาลูกเล่ร่อนไปนู่นไปนี่นะคะ พี่ลีนะคะ แฟนดิฉันก็จับใส่กระมังแล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ค่ะ ไว้ใต้ไม้ตรงนี้ เขาก็ยอมอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้คุณน้องก็อยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เอากระมังน่ะมาตั้งตรงนี้ มาวางตรงนี้ เขาไม่เอานะคะ เขาไม่อยู่ เขาจะอยู่ตรงนั้นค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะออกไปทำงาน เดี๋ยวตอนเย็นกลับมามาดูกันว่า เขาจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าไม่มีใครกวนเขาก็น่าจะอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ เพราะว่าไปอยู่ที่อื่นมันก็ไม่ปลอดภัยอ่ะ ข้างล่างมันก็มีหมามีอะไร มันก็กลัวเหมือนกัน ข้าวก็วางไว้ให้แล้ว น้ำก็วางไว้ให้แล้วนะคะ ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับจะไปทำงานค่ะ เดี๋ยวกลับมาตอนเย็นๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้เที่ยงค่ะ เที่ยงนะคะ ตอนนี้เวลาเที่ยง เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วจะกลับมาอีกทีตอนเย็นนะคะ ห้าหกโมงเย็น เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเขาจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาชอบอยู่ตรงนั้นก็คือจะให้เขาอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะคะ รอให้ลูกเขาโตก็จะทำที่ให้ทำเป็นแบบ ทำเป็นกรงอยู่ตรงนี้ ให้เป็นกรงนะ สี่เหลี่ยมเล็กๆให้เขาอยู่ตรงนี้ โอ้นู่นๆเห็นตาเห็นแน่นะ นี่ค่ะลูกเขาขาวดำเห็นไหมคะทุกคน น่ารักอยู่เหมือนพ่อมันนั่นเลย พอมันขาวดำอะ